สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับผมครับTANET UBPATAMนะครับ สร้างช่องมาใหม่แล้วครับ ทดแทนช่องเดิมคือสุดทางรักริมฝั่งโขงนะครับ เนื่องจากยอดผู้ติดตามยอดวิวไม่ขยับครับ ไม่มีความเคลื่อนไหวครับ ก็เลยต้อง ลบช่องเก่าแล้วมาสร้างช่องใหม่นะครับ ช่องใหม่ดีผิดคาดครับ ชื่อTANET UBPATAMนะครับ ภายในอาทิตย์เดียวคนติดตามตอนนี้ สมาชิกเพิ่มมาห้าร้อยสี่สิบแล้วครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณครับ ขอบคุณ มากๆที่ต้อนรับช่องใหม่ของผมนะครับ วันนี้ก็ นำท่านมาพบ SANY SY สองศูนย์ ห้า ซี นะครับ SANY ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ Mitsubishi อ่า รุ่นนะครับ หก ดี สามสิบสี่ ที แอล ครับ เครื่องยนต์ หก สูบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ให้แรงม้าออกมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดแปด แรงม้านะครับ หรือคิดเป็นกิโลวัตต์ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลวัตต์นะครับ ที่ สองพันห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ ความจุบุ้งกีที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ไม่มีลายไปให้นะครับ ลายไปก็คือลายหัวแยกนะครับ แล้วแต่รุ่นครับ แล้วแต่รุ่นที่เขาจะให้มานะครับ ส่วน ตัว เอส วาย สองศูนย์ สองหนึ่งห้า เอ ซี อี นะครับ จะมีลายไปมาให้ครับ ไม่แน่ใจว่าตัวใหม่ตัว สองร้อย ซี นี่มีมีมาให้หรือเปล่าครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ส่วนตัวนี้ครับไม่มีนะครับลายไปนะครับ เอาดินแข็งมาโปะหน้าครับ พอสิบล้อลื่นครับ ขึ้นไม่ไหวครับ ปาดเอาขี้เลนออกครับ มุงกีอาจจะหลวมนะครับ ตามอายุการใช้งานครับ นี่เป็นมือสองนะครับ ไม่ใช่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ แปดพันชั่วโมงครับ แต่ก็ ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากครับ มาแก้อีกนิดหน่อยครับ มาทำบุ้งกีสลักบุ้งกีใหม่ทำอะไรใหม่สักหน่อยก็แจ๋วแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อรถใหม่นะครับ รถใหม่ก็แพงครับ ราคาเดี๋ยวนี้มีสี่ล้านขึ้นครับ มือสองที่พอใช้งานได้ แล้วก็ มาแก้ไขนิดหน่อยก็สามารถหาเงินให้เราได้แล้วครับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ใบไบแท็กแปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองครับสำหรับ SANY SY สองหนึ่งห้า เอ้ยสองศูนย์ห้า ซี นะครับ แต่งเกา slope ครับ ขออนุญาตครับมาใกล้เลยกันครับ เดี๋ยวเผื่อพี่เขาจะเกาทางนี้นะครับเราต้องหลบก่อนครับ ก็ไอเสียจอกล้องนะครับ ไม่มีปลาไหลนะครับ สระเก่าความจริงมันน่าจะมีปลาไหลนะครับไม่มีครับ